ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหว เสียงลมพัดกรรโชกกระทบกับหน้าต่างของบ้านหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ปลายหมู่บ้าน บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี แต่คืนนี้ แสงไฟเล็กๆกำลังส่องสว่างจากภายในห้องนั่งเล่น ภายในบ้าน ชายคนหนึ่งนั่งอยู่หน้ากองเอกสารเก่าๆ ใบหน้าของเขาดูซีดเซียวและดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เขาคือต้น เขามาที่นี่เพื่อตามหาความจริงบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชายเขาเมื่อหลายปีก่อน ต้นพบกับบันทึกเก่าที่เขียนด้วยลายมือของน้องชาย บันทึกนั้นบรรยายถึงเสียงประหลาดที่ดังมาจากเงามืดในบ้านหลังนี้ เสียงนั้นเหมือนกับเสียงคนกระซิบ แต่ไม่มีใครอยู่ในห้อง บันทึกยังบอกอีกว่า มีบางอย่างตามติดน้องชายของเขาไปทุกที่ ในขณะที่ต้นอ่านบันทึก เสียงกระซิบที่บรรยายไว้ก็เริ่มดังขึ้นในห้องนั่งเล่น เสียงนั้นเรียกชื่อของเขาอย่างช้าๆ และชัดเจน ต้นพยายามจะหลบหนี แต่ทุกประตูในบ้านถูกล็อกจากภายใน เงามืดในมุมห้องเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และสิ่งที่ปรากฏออกมาคือร่างของน้องชายเขา แต่ไม่ใช่ในสภาพของคนปกติ ใบหน้าของน้องชายนั้นเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน และดวงตาที่เคยสดใสกลับกลายเป็นสีดำสนิท พี่ช่วยผมด้วย เสียงของน้องชายที่แหบแห้งพูดออกมา แต่ก่อนที่ต้นจะตอบสนอง ร่างนั้นกลับพุ่งเข้าหาเขาด้วยความเร็ว เงามืดปกคลุมทั่วทั้งห้อง ทันใดนั้น แสงไฟก็ดับลง เสียงกรีดร้องดังออกมาจากบ้านที่เงียบสงัด และเมื่อรุ่งเช้า ไม่มีใครพบร่องรอยของต้นอีกเลย บ้านหลังนั้นกลับมาว่างเปล่าเช่นเดิม แต่เสียงกระซิบที่มาจากเงามืดยังคงดังอยู่ในคืนที่ฝนตกตลอดไป